สวัสดีครับในคลิปนี้จะเป็นการอธิบายหน้าที่สำหรับแอดมินสาขานะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามานะครับแอดมินสาขานะครับ จะปรากฏหน้า dashboard หน้านี้เป็นหน้ารวมในส่วน ต่างๆ เข้าด้วยกันนะครับ โดยที่ในส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบใบสมัครว่ามีการชำระหรือยังนะครับ แล้วก็ระบุผู้สอนที่จะสอนนะครับ ติดต่อกับลูกค้ากรณีลูกค้านะครับกรอกแบบฟอร์มนะครับกรอกแบบฟอร์มเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นการสอบถามนะครับ แจ้งเบอร์ติดต่อกลับ เพื่อเพื่อให้เราเพื่ออะไรครับ เพื่อเราโทรกลับหาลูกค้านะครับ เพื่อสื่อสารกันนะครับ หากเรามีการติดต่อกับลูกค้าแล้วก็แจ้งว่าเราตอบกลับแล้วเป็นการบันทึก record ว่าเราได้ติดต่อกลับแล้วนะครับ ระบบก็จะไปอยู่ในส่วนของการติดต่อกลับแล้วนะครับอันนี้คือรอการตอบกลับนะครับ ก็เป็นการเขาเรียกเป็นการ follow up ลูกค้านะครับ ถัดมาครับเตือนนัดหมายผู้เรียนนะครับสำหรับเตือนนัดหมายผู้เรียนจะปรากฏเฉพาะวันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราทำการแจ้งลูกค้าว่าโอเคคุณมีเรียนนะเป็นการ remind นะครับแล้วก็กดเข้าไปดูรายละเอียดของลูกค้านะครับหลังจากนั้นก็จะมีการติดต่อมีเบอร์ติดต่อลูกค้าโทรกลับไปได้นะครับ หรือถ้ามีไลน์เราก็สามารถแจ้งทางไลน์ได้เช่นกันนะครับข่าวสารภายในจากไหนครับจากแอดมินส่วนกลางเป็นการแจ้งข่าวสารกิจกรรมภายในนะครับ ซึ่ง มีการสร้าง หัวข้อนะครับ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูลิงก์ได้นะครับ อย่างเช่นการแข่งขันพอดีตรงนี้ไม่ได้กรอกไว้นะครับ ก็จะไม่มี นะครับ เป็นลิงก์ว่างเปล่าก็อาจจะเป็นนะครับ แต่ถ้าเรามีลิงก์สามารถลิงก์ไปที่เพจก็ได้ลิงก์ไปที่เว็บไซต์ หรือลิงก์ที่เป็นลักษณะ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ เป็นการฝากข้อความฝากโน้ต หรือว่าเป็นรายละเอียดเข้ามาได้เช่นกันนะครับ หรือโบชัวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะปรากฏเข้ามานะครับ <coughs> ไปครับ ถัดไปครับเป็นบันทึกค่าใช้จ่ายครับ บันทึกค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของแอดมินแต่ละสาขานะครับ สามารถบันทึกเข้าไปว่า มีค่าใช้จ่ายเป็นบวกเป็นลบเป็นรายรับหรือรายจ่ายนะครับ ณ วันนี้รายการอย่างเช่น ครับ เบิกค่าอุปกรณ์นะครับ เป็นแบบโน้ตสั้นๆ ค่าอุปกรณ์จำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ เมื่อเรากดเป็นลักษณะของอะไรครับ รายรับเอ้ยโทษทีครับขอโทษเป็นรายจ่ายนะครับ กดบันทึก นะครับ ก็จะเป็นรายจ่ายจะเป็นค่าอุปกรณ์ก็จะเป็นติดลบนะครับ เป็นบวกก็จะเป็นสีเขียวตัวนี้นะครับ ก็จำนวนคำนวณออกมา เพื่อนำไปช่วยในการคำนวณเรื่องของรายได้จากการสมัครและค่าสอนหักค่าสอนนะครับ แบบนี้ ครับโอเค ในส่วนนี้ทั้งคร่าวๆทั้งหมดนะครับ ในช่วย ดูมอนิเตอร์หน้าหน้าเดียวและหน้าเหล่านี้นะครับ จะมีการ refresh ตัวเองนะครับ ทุก หกสิบ นาที ครับทุก หกสิบ วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบก็จะเราไม่จำเป็นต้องมากด refresh เอง กรณีที่มีข้อมูลใหม่เข้ามา หน้าข้อมูลเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราสามารถเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ได้นะครับ โอเค เรามาดูหน้าที่หลักของ ส่วนนี้ก่อนคือเรื่องของการตรวจสอบใบสมัครนะครับ เป็นหน้าที่หลักของแอดมินสาขาที่ต้องทำนะครับ ในหัวข้อการรอชำระถ้ามีเด้งเข้ามาแสดงว่ามีคนสมัครเข้ามาละ เมื่อสมัครเข้ามาสิ่งที่ต้องทำคือตรวจสอบ ตรวจสอบที่นี่คือเรื่องของการชำระ การชำระมีเรื่องก็ชำระเต็ม หรือแบ่งชำระหรือมัดจำแบบนี้ครับ หรือมีการยกเลิก มีการแจ้งว่าอ๋อสมัครมาแล้วต้องการยกเลิกเปลี่ยนแปลงแล้วก็แจ้งยกเลิกและให้เหตุผลในส่วนนี้นะครับสำหรับการชำระเต็มก็มีไม่มีอะไรมากครับ ก็ยอดชำระเต็มอยู่แล้วนะครับ กดใส่ประเภทการชำระเป็นเงินสดหรือต่างๆนะครับ บัตรเครดิตหรือการโอน ในกรณีการโอนนะครับ ระบบจะอนุญาตที่ให้แนบไฟล์ที่เป็นสลิปก็ได้ หรือการ capture หน้าโอนก็ได้เพื่อเป็นหลักฐาน อันนี้ก็ขึ้นอยู่ ว่าแล้วแต่สาขาตัดสินใจกันว่าจะต้องมีหรือไม่มีนะครับ ใช้ในส่วนนี้หรือไม่ ถ้าใช้ก็แค่ต้องไป capture มา อย่างเช่นใน ไลน์ต้อง capture มาหรือ save มาแล้วเป็นการแนบไฟล์เข้าไป นะครับ แล้วก็ระบุผู้สอนนะครับ ระบุผู้สอนเข้าไป นะครับ ในกรณีนี้ทดสอบถัดถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของการแบ่งชำระนะครับ เราจะทดสอบในส่วนนี้นะครับ แบ่งชำระเราจะใส่แค่อ่าสมมติ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เป็นเงินสดครับ นะครับ ผู้สอนระบุไว้แล้วนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็น username และ password แบบชั่วคราว password แบบชั่วคราวคืออะไรครับ เมื่อมีการล็อกอินครั้งแรกนะครับ ระบบจะ force ให้คุณเปลี่ยน password ทันทีนะครับ เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะนั้นในส่วนตรงนี้ เมื่อมีการยืนยันข้อมูลนะครับ username password นี้จะถูกส่งเข้าอีเมลสำหรับลูกค้าที่กรอกอีเมล แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้กรอกอีเมลนะครับ ก็จะไม่ทราบนะครับ อาจจะลืมในการครั้งแรกที่มีการแจ้งเตือนนะครับ ตอนที่สมัครเสร็จแล้วจะมีบอกว่า username username คุณคืออะไร password คือคืออะไรนะครับ ถ้าไม่ได้ capture ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของทาง แอดมินสาขานะครับ ที่จะ follow up กับลูกค้าว่าตอนนี้เราได้ตรวจสอบแล้ว แล้วก็ username คุณนี้ password นี้นะครับ ถือเป็นเรื่องของ relation การติดต่อกลับไปหาลูกค้านะครับ แบบนี้ ครับ โอเค ผมชำระอยู่ที่อ่าสมมติ ยอดทั้งหมด หมื่นสองพัน นะครับ ผมว่าผมชำระอ่าโอเค ผมชำระเป็น แปดพัน เงินสด ผมมีเงินสด แปดพัน ชำระไป ยืนยัน ยืนยันข้อมูลครับ ฟึบ โอเค ตอนนี้หัวข้อถัดไปแท็บด้านบนคือแบ่งชำระนะครับ ผมชำระไปเท่าไหร่ครับ แปดพัน เห็นไหมครับ มีการเป้เข้าไป แปดพัน จากยอดเท่าไหร่ครับ หมื่นสองพัน นะครับ อ่า สมมติวันนี้ผมชำระไปก่อน แล้วทีนี้วันถัดไปหรือมีการโอนเข้ามาวันในวันรุ่งขึ้นนะครับ สมมติการโอนวันรุ่งขึ้นเอาขอโทษครับ พอเราเมื่อเราชำระแล้วนะครับ จะมีใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ นะครับ นี่ยกตัวอย่างใบเสร็จก็จะมีรายละเอียดครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นเป็นเป็นแบบใบเสร็จรับเงินชั่วคราวนะครับ ก็จะมีเรื่องหลักสูตรเท่าไหร่ซื้อขอหลักสูตรนี้สิ้นสุดเท่าเมื่อเมื่อไหร่นะครับค่าเรียนเท่าไหร่ชำระแล้วเท่าไหร่เหลือคงเหลือเท่าไหร่นะครับ ใครเป็นผู้รับนะครับ แล้วก็จะตัวระบบนี้จะโน้ตให้อัตโนมัติเลยว่าวันนี้นะชำระแล้วเท่านี้นะครับ ถ้าคุณแบ่งเป็นสามรอบก็จะมีลิงก์ข้อความแบบนี้แบ่งเป็นสามข้อความนะครับชำระเท่าไหร่เท่าไหร่วันนี้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เก็บ record ไว้ได้นะครับ โอเค และใบเสร็จเองนะครับ เมื่อถ้าลูกค้ามีการล็อกอินเข้ามาก็สามารถดูประวัติการชำระของตนเอง และก็จะดูใบเสร็จได้ด้วยตัวเองได้เช่นกันนะครับ แบบนั้น โดยที่เราไม่ต้องส่งไฟล์เข้าอีเมล หรือส่งเข้าไลน์หาลูกค้านะครับ ถ้าล็อกอินเข้ามานะครับ โอเค ทีนี้เมื่อลูกค้ามีการชำระในวันถัดไปนะครับ สมมติว่าลูกค้าวันถัดไปลูกค้ามีการชำระเพิ่มเข้ามานะครับ ให้เราทำการกดที่ใดที่หนึ่งก่อน กลับมาที่แบ่งชำระทีหนึ่งนะครับ ระบบจะมีการคำนวณประมวลผลใหม่นะครับ ว่ายอดชำระที่เหลือที่เหลือนะครับ ก็คือ สี่พัน บาท เราก็ใส่ สี่พัน เข้าไป นะครับชำระไปอะไรเงินสดนะครับ โอเค เงินสด แล้วกดยืนยันนะครับ ตกลง เราเห็นว่าตอนนี้นะครับ ถ้าดูแบ่งชำระนะครับ ตอนนี้จะไม่ปรากฏละ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเรียนพวกนี้นะครับชำระครบหมดละ เพราะนั้นจะถูกย้ายไปที่ไหนครับชำระเต็ม นะครับ ถ้าเรียนพวกนี้ก็มีการ นะครับชำระเต็มเรียบร้อย นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็พอเรากลับไปดูใบเสร็จตรงนี้ปั๊บนะครับ เห็นว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมครับ มีประวัตินะครับ ก็คือว่าวันนี้ชำระมาเท่านี้ชำระเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วใบเสร็จตรงนี้ก็คือชำระเต็มมาละครบละเพราะนั้นนี่คือใบเสร็จที่สมบูรณ์นะครับ แต่จะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือใบเสร็จรับเงินชั่วคราวนะครับ ถ้า ใบเสร็จจริงก็ต้องถูกส่งทางบัญชีนะครับ แล้วแบบลักษณะแบบนั้น ลูกค้าสามารถนำส่วนนี้ไปเป็นหลักฐานหรือไป ให้เป็นหลักฐานว่ามีการชำระแล้วนะครับ ได้เท่านั้นนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเท่านี้แหละครับสำหรับหน้าที่ในส่วนที่เป็นแอดมินสาขานะครับ ไม่ยากนะครับผม